เมื่อกี้ตอนที่อยู่ในห้องน้ำอ่ะนายแอบใช้สบู่ของฉันหรือเปล่า
หลบอยู่แป๊บเดียวใครจะมีอารมณ์อาบน้ำ
แต่ว่าสบู่ของฉันมันแพงมากเลยนะแล้วว่าสบู่ของฉันมันแพงมากเลยนะแล้วนี่หน้าน้ำก็ผ่องผิดปกติด้วยอ่ะดูดิ
เอ้ยแต่ฉันไม่ได้ใช้จริงๆนะ
ไม่เชื่อไหนลองมาพิสูจน์กันสิ
ทีนี้เชื่อยัง
ไม่เชื่อหันมาข้างสิ
ว่าไง
เฮ้ยนี่มันกลิ่นเหมือนสบู่ของฉันมากเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่เชื่อก็ลองดมของฉันดูสิ
ไม่เห็นเหมือนเลย
ไม่จริงมั้งไหนลองข้างสิ
ไม่เหมือน
เหรอ หรือว่าฉันคิดไปเองมั้ง ไม่มีอะไรละโชคดีละ